สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Japlesaiha ก็ มานะคะ ซื้อปลาไปปล่อยนะคะ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็มีนะคะ ดูสิปลา ก็มีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีคือพี่พัฒน์พี่วรรณภานะคะ แล้วก็เจ๊เปิ้ลตาชาตินะคะ ร่วมกันทำบุญนะคะ วันนี้เราจะปล่อยปลากันนะคะค่ะ วันนี้เดินทางมา ซื้อปลาดุกไปปล่อยนะคะ สาธุสาธุนะคะ สาธุบุญกับพี่พัฒน์กับพี่วรรณภาด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ สาธุสาธุค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับพี่พัฒน์แล้วก็พี่วรรณภานะคะ ก็มีเจเปิ้ลกับตาชาติก็ร่วมบุญ ด้วยนะคะ เราก็มานะคะ นี่ก็เป็นตาชาตินะ ตาชาติ กับเจเปิ้ลสายฮานะคะ วันนี้เราก็เดินทางมานะคะว่าจะปล่อยแต่เช้าอยู่แต่พอดีวันนี้นะคะพรบมาต่อพรบนะคะเนาะ ก็เลยทำธุระแล้วค่อยมาซื้อปลานะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันนะคะ จะได้ปล่อยแล้วเราก็นะคะ อธิษฐานนะ FC เหมือนกันนะคะ ถ้าเรามีเวลาแล้วก็ไปปล่อยปลากันบ้างนะคะ ให้เขานะคะได้หลุดพ้นจาก วิบากกรรมนะคะ การถูกฆ่านะคะ สาธุสาธุค่ะ ไปรถไป อีแม่ตัวหนึ่งมันหล่นออกแล้ว จ้า ไปแล้วนะคะ ตาชาติก็เดินไปแล้วนะคะ ที่นี่ก็เป็นตลาดนะคะ ตลาดที่นี่ก็ยังเป็นตลาดอำเภอศรีธาตุนะคะ โอ้โห ของเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ดูค่ะ นี่ก็เป็นผักนะคะ เป็นผักต่างๆเลยนะคะ ที่นี่ก็จะมีอาหารมีกับข้าวนะคะ เป็นเห็ดนะคะ จะพา FC ชมหน่อยนะคะ ชมปลาเนาะ ที่นี่จะลือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องปลานะคะ ปลาแห้งนะคะ ปลานะคะ เดี๋ยวไปดูปลาตรงนี้กันนะคะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้กองละ50 บาทนะคะ มีปลา ปลาตากแห้งก็พวงละ50 บาท ที่นี่จะมีปลาเยอะมากเลย จะเป็นตลาดศรีธาตุนะคะ จะมีปลาเยอะมากเลย นี่จะเป็นพวงละ50 บาทนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ แม่มาหาซื้อกับข้าวกับน้ำคงสิบ่ได้น้ำกินน้ำใช้กับลูกกับหลานเนาะค่ะเนาะ โควิดเนาะค่ะเนาะ ออกไปไกลกับบ่ได้แม่เอ้ย
นี่ก็ปลาเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่ปลาเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่ปลาเยอะมากเลยนะคะ ปลาที่นี่นะคะ และเยอะแล้วก็จะราคาถูกนะคะ
โชคดีพอพี่เป็นไม้ลงรักพี่ชายเข้าแล้วน้องเรา น่าจะเห็นตั้งเป็นวัยรุ่นคงได้
จะทำเป็นพวงกันนะคะที่นี่
เปรียบรถไม่ถึงกับ ราคาเจ้าเปรียบเท่า
พาชมตลาดปลาแล้วเดี๋ยวจะพาไปปล่อยปลานะคะ นี่ก็จะเป็นปลาแห้งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันดีกว่านะคะ